อ้ายช่างเป็นวันที่สวยงามจริงๆเลย หวังว่าวันนี้จะมีลูกค้าที่บริการรถของเรานะ โอเค วันนี้ลูกค้าก็มาแล้วเนาะ โอเคถ้างั้นก็ สวัสดีครับคุณลูกค้าว่าแต่ไม่ทราบว่าคุณจะไปไหนกันเหรอครับ
อ๋อพอดีว่าผมจะทำการไปที่แถวแถวสวนนู่นนะครับ
โอ้โหไปสุดนู่นเลยเหรอ
ใช่
แต่ถ้าจะไปสู่นู่นคุณต้องมีเงินอยู่จำนวนมากเลยนะครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกครับพอดีว่าผมมีเงินจำนวนมากแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มสตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมรถเราถึงไม่สตาร์ทไม่ติดนี่คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงรถสตาร์ทไม่ติดอะ
ก็เป็นเพราะว่าไอ้พวกคนดูเนี่ยไม่ช่วยทีกดดูคลิปเนี่ยแล้วไม่ยอมกดไลค์ในคลิปเนี่ยแล้วไม่ยอมกด subscribe ในช่องเนี่ยเพราะเนี่ยไปกดซะ ตอนนี้ถ้ากดแล้วก็เราสตาร์ EP 1ครับ
โอเครถสตาร์ทเลยห้ามล็อกเริ่มแล้วก็เริ่มได้เลย เอาว่าแต่คุณลูกค้าอยากฟังเรื่องอะไรเหรอนะคะ
ผมมีเรื่องเล่าที่จะให้พี่ได้ฟังนะครับพอดีว่าเป็นเรื่องที่มันนานตั้งแต่3 ปีที่แล้วนะครับ
3 ปีที่แล้วเหรอคะ ว่าแต่ช่วยอธิบายหน่อยว่าเรื่องที่คุณพูดถึงก็คือเรื่องเล่าเป็นยังไงเหรอคะ
โอเคเดี๋ยวผมจะขอเล่าเรื่องนี้เลยแล้วกันนะครับ เรื่องแรก ใครอยู่มุมห้องตอนนั้นน่ะ เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วครับนะตอนนั้นเนี่ยผมก็เรียนอยู่ตอนอนุบาล 3ด้วยตอนนั้นน่ะผมยังเด็กมากอยู่วันที่เกิดเหตุตอนนั้นเป็นวันที่เหมือนน่าจะเป็นช่วงวันพระด้วยนั่นคือเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนั้นผมอยู่ในห้องนอนซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมนอนอยู่กับสามคนก็คือแม่ผมแล้วก็พ่อของผมนะตอนนั้นเนี่ยสภาพในห้องที่ตอนที่ผมกำลังนอนอยู่เนี่ย มันจะเป็นสภาพห้องที่เป็นสี่เหลี่ยมคือสภาพห้องตอนนั้นมันก็จะเป็นแบบดังภาพแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนตรงที่นอนซึ่งไอ้ตรงสีน้ำเงินคือห้องผมสีชมพูคือแม่ของผมที่นอนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ส่วนสีขาวก็คือจุดที่ผมนอนอยู่ตรงนั้นฝั่งตรงข้ามของเตียงจะเป็นหน้าประตูซึ่งประตูมันจะตรงกับตรงที่ผมจะนอนอยู่ตรงกับประตูทันทีเลยครับข้างๆตรงที่นอนของผมเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างของนะ ส่วนไอ้จุดสีแดงๆเนี่ยมันก็คือพัดลมนั่นเองซึ่งพัดลมจะอยู่แถวมุมห้องของนะแล้วก็เป็นจุดที่เป็นจุดไฮไลท์ของเราเลยนะตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่ผมก็นอนหลับหมดแล้วผมก็จำเวลาไม่ได้ว่าตอนนั้นน่ะเป็นเวลาเท่าไหร่แต่ก็คือทุกคนหลับหมดแล้วยกเว้นผมเพราะว่าผมน่ะนอนหลับไม่ได้ตอนนั้นน่ะคือผมนอนดู บนเพดานนะเพราะว่าผมก็นอนอะไรไม่เปื่อยนะสักขณะผมก็มันมีช่วงเวลาที่ผมน่ะ ทำการได้ทำการน่ะ หันไปทางซ้ายของผมซึ่งมันตรงกับพ่อของผมที่กำลังนอนหลับอยู่ ก็คือผมก็นอนไปหาโทรหาพ่อ แล้วผมก็ทำการมองไปที่ไกลๆอีกรอบหนึ่งมีสิ่งแปลกๆอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือ ตรงลูกตาขวาของผมเนี่ยเหมือนทางตาขวา เหมือนจะเห็นว่ามองมุมห้องอะเหมือนมีใครมายืนอยู่ด้านหลังพัดลมตรงนั้นน่ะพอผมหันไปมุมห้องนั้นน่ะผมเห็นเป็นร่างสีดำๆเงาๆแบบตะคุ่มนี่แหละเหมือนเขาจะหันหลังให้ผมด้วยอะตอนนั้นน่ะคือผมบอกเลยว่าผมยอมรับเลยว่าตอนนั้นน่ะผมกลัวมาก คือผมไม่กล้าปลุกแม้แต่พ่อแม่ว่าใครอยู่ตรงนั้นน่ะเพราะผมกลัวว่าถ้าเกิดผมเผลอไปปลุกไอ้ร่างนั้นน่ะมันจะได้ยิน แล้วมันก็จะทำอะไรไม่ดีต่อใจผมด้วย นั่นแหละผมก็เลยทำได้เพียงแค่มองไปที่มันอย่างเดียวขณะที่ผมน่ะกำลังมองไปที่เงาตรงนั้นน่ะอยู่ดีผมได้ยินเสียงมีคนมาปัง เหมือนเสียงมาจากด้านนอก แล้วคือตอนนั้นน่ะคือผมก็หันไปข้างนอกอะก็คือผมกลับหันกลับมาอีกทีอะ ปรากฏว่าร่างนั้นน่ะไม่อยู่แล้วคือเสียงปังที่ผมได้ยินอะมันเหมือนมีคนเอาก้อนหินเล็กๆอะมาปาใส่หลังคาบ้านผมอะคือบ้านผมอะจะเป็นหลังคาสังกะสีเลยมันก็เลยเวลาโดนอะไรกระทบอะมันเลยเสียงปังปังปังอะนั่นแหละพอไอ้ร่างนั้นมันหายไปอะคือผมบอกเลยว่าคือตอนนั้นผมกลัวว่าไอ้ร่างนั้นอะคือมันจะมาเข้าใกล้ของผมอะผมก็เลยทำการโลดเล่นโลดเล่นไปนะจนผมเผลอหลับไปเลยนะพอเช้าวันต่อมาเนี่ย ผมก็ไม่เคยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อแม่ของผมได้ยินเลยและคือผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ร่างนั้นน่ะที่มาปรากฏตัวให้ผมเห็นน่ะคือเขาจะมาดีหรือมาร้ายหรือเขาจะมาแค่ขอส่วนบุญตอนนั้นผมก็ไม่รู้พอดีเพราะตอนแรกผมยังเด็กมากและเรื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ
โหเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะคะคุณลูกค้า
ใช่แล้วครับ เป็นเรื่องที่ผมไม่มีวันจะลืมสิ่งนี้เลยเพราะเป็นเรื่องที่ตั้งแต่สมัยเด็กอนุบาลเลยครับ
โอเคนะลูกค้าอดทนรอนิดหนึ่งเลยนะคะพอดีว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงฐานแล้วนะ ถึง เป้าหมายที่คุณจะไปแล้วนะคะอาจจะอดทนรอไปนิดหน่อยนะคะถึงแม้รถเราตรงนี้จะอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่าอุปสรรคมากมายที่ข้างหน้าที่เราเจอ มันอาจจะเยอะนิดนึงหน่อยนะคะ
โอเคครับ ผมไหนๆก็ไหนๆก็ได้ถึงเป้าหมายที่ผมจะใกล้ลงแล้ว ผมขอบอกอะไรกับคุณหน่อยนะครับ
จะบอกว่าอะไรเหรอคะ
ว่าที่จริงแล้วอะผมอะ คือ ผีหลอกวิญญาณหลอนไงครับ
ฮ่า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  พูดจริงนะดีเหรอคะคุณลูกค้า
ใช่แล้วครับ อีกสักพักผมก็จะไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาส่งทางนี้นะครับคุณ พี่
เออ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  เออเออคุณลูกค้าเออ เออเออเออที่ถึงที่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อย่าบอกนะ มันเอารถเราไปด้วย นี่อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ ว่าลูกค้านั่นน่ะเขาจะพูดจริงว่าเขาเป็นผีเอารถไปรถแท็กซี่เราด้วยไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ย โอเค ถึงเวลา โอเค เอาของแป๊บนึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 มาผิดบทแล้ว เดี๋ยวมาทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดู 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 ดูมัน ไอ้ห่า ดู ดูท่ามัน ดูมัน ดูมันทำ ดูมันทำกับเรา ไอ้ห่า กำลังจะ ตอนนี้ผมกำลังจะทำหมดเลย เดี๋ยวปิดแป๊บนึง ปิดไอ้บ้านี่ออกไปก่อน ปิด ปิด เอ้ย ปิด นี่นะ เออ หายไปได้สักทีเว้ยนี่ แค่นี้แหละเบื้องหลังครับ